ขอกราบวิงวอนได้โปรดเห็นใจให้ความเมตตาครอบครัวพี่น้องทหารกล้าเมื่อถึงเวลา ปลดประจำการ บ้างก็สุขีบ้างก็ไม่ดีทุกทรมานไรที่ทำกินถิ่นฐานบางคนทำงานรับจ้างทั่วไป ย้อนในอดีตเหล่านักรบทหารกล้า แลกด้วยน้ำตาเพื่อรักษาพื้นแผ่นดินไทยหลายคนพิการต้องสูญเสียแขนขา ไป พวกเราไม่เคยเสียใจเพราะเลือดทหารไทยเราพร้อมยอมพลี เสรีภาพที่เราเรียกหา สยามประเทศได้มาแลกด้วยน้ำตา และชีวิต ยุค สุโขทัยกรุงศรีเป็นราชธานีรัตนโกสินทร์ไม่สิ้นคนดีมาถึงวันนี้ศักดิ์ศรีของไทย ขอกราบวิงวอนได้โปรดเห็นใจคนไทยด้วยกัน
สูง ตลอดจนญาติมิตรทุกท่านที่ได้จากพวงหรีดมาเคารพศพ
สามัคคีสมานฉันท์
เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศล
ได้โปรดรักกัน ฉันพี่น้อง
ร่วมพิธีสวดอภิธรรม ถวายพระทหารแด่พระสงฆ์ตลอดจนแนะนำช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้เกียรติมาร่วมในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อสุพจน์ พรหมจันทร์ในครั้งนี้ เจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีจิตเป็นอย่างยิ่ง ขอ ขออานิสงส์ผลบุญนี้ได้โปรดดลบันดาลให้ท่าน ก็คง จบนะครับในรายการมอบคงจบแค่นี้นะครับ เรียนเชิญเจ้าท่านเสียชีวิตเมื่อ วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที สิริอายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี อนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาของโลก ท่านผู้มีเกียรติเคารพครับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณพ่อสุพจน์ พรหมจันทร์ ในครั้งนี้ทำให้เป็นที่อะไรยิ่งของพ่อแม่พี่น้องตลอดจนญาติมิตรทุกคน ลำดับต่อไป เป็นพิธีสดุดีเชิดชูเกียรติให้กับ พลทหารสุพจน์ พรหมจันทร์ทหารผ่านศึกนอกประจำการผู้วายชนในครั้งนี้โดยสดุดีเชิดชูเกียรติจากเครือข่ายทหารผ่านศึกในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านพันตรีจำลองคำวงประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกนอกประจำการจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินอยู่ได้ด้วยเรา ภูเขาแม่น้ำทะเล ชีวิตอุทิศทุ่มเท เพื่อปกปักอธิปไตย ไม่กลัวตายไม่กลัวยากลำบาก ถึงพิการบาดเจ็บหนักแค่ไหน พวกเราไม่เคยท้อใจที่แลกกันไปคือบ้านเกิดเมืองนอนเราคือทหารผ่านศึก จับสาตาวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อานาทร เลือดเนื้อชีวิตยอมพลี
เรียน นายประเสริฐ
ศักดิ์ศร
พรหมภักีดี
ทหารผ่านศึก
สมาชิกสภาจังหวัด
ทรนงมุ่งมั่นคือส่วนลึก
เขตหนึ่งอำเภอตะพานพืชผล
ประจำใจ
จังหวัดอุบลราชธานี
พวกเราเสมอกัน
ประธานในพิธี
กายพิการแต่ชีวิต
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ยังอยู่ ยังต่อสู้ยืนหยัดชาติทหาร
ตอนนี้จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพของ ทหารผ่านศึกนอกประจำการผู้วายชน
การทว่า
พลทหารสุพจน์
นักรบไม่
เพื่อเป็นการสดุดีวีรกรรม และเพื่อชูเกียรติทหารผ่านศึกกับผม พันตรีจำลองคำวง ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกนอกประจำการจังหวัดอุบลราชธานี ขอกล่าวสดุดีเชิดชูเกียรติ ผู้วายชนดังต่อไปนี้ ท่านประธานและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ทหารผ่านศึกนอกประจำการ พลทหารสุพจน์ พรหมจันทร์ผู้วายชน ขณะที่ รับราชการเป็นทหารอยู่นั้น ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ราชการสนามในการป้องกันประเทศ ในบริเวณพื้นที่เขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สอง ตามคำสั่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง ในขณะที่ออกปฏิบัติราชการสนามในการป้องกันประเทศนั้น ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งอดทนกล้าหาญและเสียสละเป็นอย่างยิ่ง จนได้รับพระราชทานเหรียญราชการภารโรง เหรียญพิทักษ์เสรีชน และได้รับบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกนอกประจำการแบบชั้นที่สี่เลขที่ หกแปดหนึ่งเก้าแปดขีดทับ สองหนึ่ง ลงวันที่สามสิบเดือนมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทหารผ่านศึก เป็นผู้มีเกียรติ เพราะได้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตัว แม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อความสงบสุขของประเทศชาติ ดังพระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ซึ่งได้พระราชทานให้ทหารผ่านศึกไว้เมื่อวันที่ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หน้าพระตำหนักจิตรลดารโหฐานความว่า เกิดเป็นชายหนใด ล้วนตายดับ ยามถึงคาลาลับกลับสู่สวง ชายชาติสิงห์ ไม่วิ่งว่ายกล่าวร้ายดวง ไม่เคยหวงชีวาวายพร้อมกายพลี เป็นทหารของชาติศาสตร์กษัตริย์ ก็ยอมตัดเป็นตายไว้ภายหลัง เกียรติขจร ศักดิ์ขจาย แม้ วายวาง คนรุ่นหลัง ยังเทิดทูนตระกูลกู เพื่อเป็นเกียรติในวาระสุดท้ายของผู้วายชน ผมขอเรียนเชิญประธานในพิธี และผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีทุกท่าน ได้กรุณายืนไว้อาลัย แด่ดวงวิญญาณของทหารผ่านศึกนอกประจำกาย พลทหารสุพจน์ พรหมจันทร์ เป็นครั้งสุดท้าย ด้วยเสียงแตรนอนขอเรียนเชิญครับ
ตรงหน้าไม่หัก
ผมก็กราบเรียนเชิญท่าน ประเสริฐพรหมภักดี สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ทำพิธีทอดผ้าไตรผืนสุดท้ายกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพอย่างสูงครับผม และวันนี้ทางเจ้าภาพยังได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่าน พระครูบวรรัตนคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอตระการพืชผลชั้นพิเศษ ท่านได้รับกิจนิมนต์เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และในโอกาสนี้ ศึกที่ได้มาวันนี้นะครับเป็นผู้นำวางดอกไม้จันทร์กับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาร่วมในงานชาปนกิจศพในวันนี้นะครับเป็นลำดับขั้นตอนต่อไป ในการวางดอกไม้จันทร์ผมขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ขึ้นบันไดทางบันไดทางทิศตะวันออกบันไดเดียวนะครับแล้วท่าน เดินเป็นสองแถวหรือสามแถวแล้วแต่สะดวกนะครับขึ้นเป็นระเบียบนะครับและจะเป็นความสวยงามที่เราได้มองเห็นนะครับวันนี้ ทางเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้มาร่วมในงานชาปนศพในวันนี้กราบขอบพระคุณ จาก ทหารผ่านศึกนะครับทุกๆท่านนะครับจากจังหวัดอุบลราชธานีที่ท่านได้เสียสละเดินทางมาร่วมในวันนี้กราบขอบพระคุณท่านประเสริฐพรหมภักดีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีกราบขอบพระคุณหลายๆท่านที่ผมได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามนะครับและอีกในหนึ่งทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านร่วมรับประทานอาหารกับทางเจ้าภาพได้นะครับคือทางเจ้าภาพได้เตรียมอาหารไว้รอรับท่านอยู่บางท่านในมาร่วมในงานฌาปนศพวันนี้ก็ยังไม่ได้รับทานอาหารนะครับทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญอีกครั้งนะครับที่บ้านเจ้าภาพนะครับ และท่านใดไม่สามารถที่จะไปร่วมรับทานอาหารได้นะครับผมขอส่งท่านตรงนี้เลยนะครับขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกๆท่านขอให้รับความปรารถนาดีจากกับผมดำรงบุญประกอบสวัสดีครับ เชิญกำนันวิสันนะครับกำนันวิสันกำนันเหรียญทองเชิญ
ครับก็ กราบนมัสการพระคุณเจ้าขอบคุณ ท่านดำรงบุญประกอบนะครับ ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ เอื้อยแต๋วแม่แต๋วครับ เอื้อยเลี่ยมแม่เลี่ยมนะครับ เพิ่นว่าให้ขึ้นสองแถวเพิ่นฝากประชาสัมพันธ์มา เบิ่งพระคุณเจ้านะครับเพิ่นผ้าเป็นแถว นะครับเข้ากับเป็นสองแถวเนาะครับห้ามเป็นสามแถวเด้อผู้ซอยอรสา บอกเพิ่นเป็นสองแถว อ่า คือบ้านที่พักนะ เจ้าจะไปเป็นสาม เจ้าจะไปเป็นสามแถวที่ละเบิงทหารผ่านศึกเพิ่นเป็นตัวอย่างเนี่ยเพิ่นขึ้นสองแถว ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ ร่วม ส่งสการงาน พอยุทธพจน์นะครับเพิ่มกันนะครับ อย่าลืมครับ หลังจากเสร็จพิธีแล้ว ร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพได้นะครับเด้อแขกไปให้มากนะครับสำหรับผู้เดินทางกัน ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ครับ อ่าครับ ผู้ท่านเป็น ก่อนเพิ่นว่าให้นั่งสองแถวคือสองแถวนะครับ โดยเฉพาะสองที่ขานะครับ ห้ามมนนะครับให้เป็นสองแถวนะครับ เพิ่นเห็นเป็นตัวอย่างแล้วก็ เท่ากับ เห็ดคือเพิ่นลองเบิ่งครับ ใช้ละแม่แต๋วแม่แต๋วก็แม่ เรียม เพิ่นฝากประชาสัมพันธ์มาเป็นประจำนะครับ
อนอยู่แนวหน้า เรารู้ว่าลำบากแค่ไหน เพราะเราคือไทย พื้นฐานจิตใจเราคือนักสู้ ให้ลุยต่อไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนได้รู้ ขอให้เพื่อนอยู่ ให้จงสู้เพื่อสันติภาพ ขอให้เพื่อนอยู่ ให้จงสู้เพื่อสันติภาพ